สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆค่ะพี่น้อง เจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะ มาพ้อกันคือเก่าฮอดเวลาค่ะพี่น้อง เห็นหน้ากันพ้อกันบ่มีหยังเฮ็ดกับข้าวสู่กินตลอดค่ะพี่น้องมื้อนี้มีอยู่สามเมนูนะคะพี่น้องเมนูแรกก็คือต้มยำปลากระพงกุ้งสดนะคะพี่น้องใส่กุ้งแต่ว่ากุ้งหนูสโตบ่ใหญ่เนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นว่ากุ้งมันโตใหญ่แล้วมันเนื้อแข็งเพิ่นบ่ค่อยชอบกันค่ะพี่น้อง อีกเมนูหนึ่งก็คือหมูปั้นก้อนทอดค่ะพี่น้อง อันนี้หนูสิเฮ็ดให้เบิ่งนะคะพี่น้องหมูปั้นก้อนทอดแต่แต่วิธีหมักวิธีทอดอหย่างเลยค่ะ และอีกเมนูหนึ่งก็คือผัดดอกกะหล่ำปีค่ะพี่น้องใส่กุ้งสดนะคะประมาณสี่ห้าตัวนี่แหละค่ะบ่หลายดอกใส่พอเป็นมีเนื้อมีหนังค่ะพี่น้อง แต่สำหรับต้มยำนี่สิบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งค่ะ เพราะว่าเคยเฮ็ดไปแล้วค่ะ พี่น้องงวดก่อนที่ต้มยำปลากระพงเนาะค่ะงวดนี้ก็เลยสิบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งค่ะก็แค่สิต้มเฮ็ดไว้ค่ะ ไปเบิ่งตอนสำเร็จเลยนะคะพี่น้องแต่หนูสิเฮ็ดให้เบิ่งเออก็คือหมูกับผัดผักนะคะพี่น้องแต่ว่าสิเฮ็ดแบบรวบรัดแน่เนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าทุกอย่างก็เคยเฮ็ดลงไปแล้วหลายคลิปแล้วเนาะค่ะก็มันก็วนเวียนกลับมาคือเก่านะเฮาบ่ฮู้ว่าสิกินหยังแต่ละมื้อแต่ละคาบข้าวค่ะพี่น้องเอาล่ะค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นึงพาไปหมักหมูกันค่ะ เอาละค่ะหมูนี่ก็คือหมูบดที่เฮา เอามาไว้นะคะ พี่น้องบดมาไว้แล้ว แล้วก็หนูก็สิใส่ซีอิ๊วขาวลงไปก่อนค่ะหนูจะใส่แบบว่าบ่ได้ บ่ได้บ่ได้ตวงเด้อค่ะ พี่น้องพุ่งเอาอาศัยความชำนาญของเฮาเนาะค่ะเพราะว่าเฮาสิใส่หลายอย่างอยู่เฮาอย่าเพิ่งใส่ซีอิ๊วขาวหลายค่ะ พี่น้องใส่น้ำมันหอยลงไปนี่ค่ะ แล้วก็เวลาเฮากินเนี่ยเฮาก็จิ้มซอสมะเขือเทศนะคะหรือซอสพริกกับพยายามเอาให้อ่อนไว้สำหรับบ้านหนูนะคะ เพราะว่าเพิ่นกินจังซั่น ค่ะ ใส่ผงปรุงรสหน่อยนึงค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาล น้ำตาลนี่แทนชูรสนะคะพี่น้องนี่ค่ะประมาณนี้ แล้วก็ตามด้วยไข่ไก่ ไข่ไก่หนึ่งฟอง นี่ค่ะ แล้วก็บางคนนะคะ พี่น้องเพิ่นก็สิใส่โอ้ขอโทษขออภัยเปลือกไข่แตกลงไป เพิ่นก็สิใส่เอ่อ หอมใหญ่เนาะค่ะก็อีกคือเก่าบ้านนี้ก็บ่มักหอมใหญ่เพราะว่า ระบามันน้ำหลาย เวลาเฮาไปทอดหรือไปกินน่ะมันสิบ่แห้งบ่ แห้งคือหมูปั่นก้อนทั่วไปเนาะค่ะ สรุปก็คือพวกหอมใหญ่พวกหยังบ่ได้ใส่ค่ะ เมื่อกี้เนี่ยหนูใส่สามเกลอเด้อค่ะ พี่น้องเอ่อรากผักชีกระเทียมพริกไทยค่ะ โขลกไว้ค่ะ แล้วเฮาก็คลุกเข้าให้เข้ากันนี่ค่ะ พี่น้อง เฮาอยากให้หมูนุ่มกว่านี้อีกค่ะ แนะนำว่าให้ใส่แป้งมันลงไปอีก แป้งมันนี่จะช่วยให้นุ่มขึ้นได้อีกค่ะ พี่น้อง กับระบบเก่าค่ะ กะเอาคือเก่า การเฮ็ดอาหารของหนูเด้อค่ะ พี่น้องอาจจะบ่มีหลักสูตรบ่ได้เฮ็ดให้สวยงามว่า ตวงใส่ถ้วยใส่ชามไว้เป็นถ้วยน้อยไผถ้วยน้อยพันบ่ได้เฮ็ดจังซั่นเนาะค่ะนี่คือเฮาเฮ็ดกินเฮ็ดอยากตามสไตล์หนูเลยค่ะ เฮ็ดแต่งข้าวแต่งน้ำนี่ล่ะค่ะให้พ่อให้แม่ให้ลูกกินนี่ล่ะจังซี่ค่ะเฮ็ดให้เบิ่ง แต่ว่าก็สิให้เบิ่งว่าหนูเฮ็ดจังไดซื่อๆนี่ล่ะค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ เข้ากับนวดให้หมูกับไข่กับแป้งกับเครื่องปรุงต่างๆเข้ากันค่ะพี่น้อง ถ้าเฮามีเวลาเนาะค่ะ มักที่ใบขึ้นหนึ่งก็ได้แต่ว่าบ่มีสามสิบนาทีก็เอาอยู่ค่ะพี่น้องแต่ว่าบางเทื่อเนี่ยหนูฝ่าวบ่บ่มักเลยเฮ็ดแล้วแล้วปั่นทอดเลยค่ะ นี่ค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวหนูสมัครทิ้งไว้สามสิบนาทีค่ะแล้วเดี๋ยวจะพามาผัดผักต่อค่ะ เอาละจ้าเดี๋ยวหนูพามาผัดผักถาหมูส่วนที่เข้ามักเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวหนูจะกระเทียมลงก่อนค่ะ ผัด ผัดผักกาทุกคนก็เฮ็ดได้นะคะพี่น้องแต่ก็จะเฮ็ดให้เบิ่งสไตล์ของหนูคือเก่าค่ะ กระเทียมนี่นะคะพี่น้องเวลาผัดผักเนี่ยอยากให้แซ่บเลยค่ะหนูขอแนะนำว่าอย่าซับแบบนี้ค่ะอันนี้หนูลืมตัวค่ะพี่น้องหนูซับเอาให้บุบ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 ค่ะพี่น้องรับรองว่าแซ่บเวลาที่เรากินผักเข้าไปมันก็จะมีทั้งผักทั้งกระเทียมค่ะพี่น้องแซ่บอีหลีค่ะ ค่ะพอกระเทียมเริ่มเหลืองค่ะพี่น้องหนูก็จะใส่กุ้งลงไป กุ้งเนี่ยหนูใส่แค่ห้าโตด้วยค่ะพี่น้องเพราะว่าผักจะน้อยนำ นะคะพอกุ้งเริ่มเปลี่ยนสีนี่เอาผักลงเลยค่ะเดี๋ยวกุ้งจะแข็งเกินไป ดอกกระหล่ำเนี่ยหนูเอามาลวกก่อนด้วยค่ะพี่น้องของมันผัดแล้วค่ะมันแข็งค่ะ นี่ค่ะ ผัดหอมๆค่ะพี่น้องคือเก่าค่ะเดี๋ยวใส่น้ำลงไปหน่อยนึงค่ะพี่น้อง ใส่น้ำเขามีคลุกพริก แล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอย แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ เขาไม่ต้องผัดน้ำหรือผัดดนปันใดค่ะพี่น้องเพราะว่าถ้าลวกแล้วคลุกแล้ว จะเอากรอบนอกกรอบในหรือนุ่มปันใดเขาเลือกเอาเลยค่ะ แค่นี้ค่ะพี่น้อง ซีอิ๊วขาวนิดหน่อย นี่ค่ะแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะพี่น้อง ผัดดอกกระหล่ำน้ำมันหอยกุ้งสดค่ะพี่น้องเดี๋ยวเรามาต่อโดยหมูทอดกันเลยค่ะเอาละค่ะพี่น้องก่อนเฮาเสิร์ฟทอดนะคะเฮาก็ปั่นเป็นก้อนน้อยๆชิมไปก่อนนะคะพี่น้องนี่ค่ะห้อยหนูทอดไว้ชิมรสชาติแล้วว่าแซ่บแล้วก็เอาใส่ได้เลยค่ะหนูขออนุญาตนะคะพี่น้องใส่มือเนาะค่ะใส่มือแบบบ่ได้ใส่ถุงมือเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าพวกนี้ถ้าใส่ถุงมือมันติดมันเฮ็ดยากเนาะค่ะพี่น้องหนูขออนุญาตใส่มือเลยค่ะ นี่ค่ะปั่นลงไปเลยค่ะ เพราะว่าเวลามันสุกมันจะหดเข่าเองนะคะพี่น้องเขาปั่นแบนๆใหญ่ๆไปเลยเดี๋ยวมันหดเข่าค่ะ เมนูนี้นะคะพี่น้องเฮ็ดให้ลูกๆหลานๆกินได้ค่ะเด็กน้อยมักหลายค่ะกินกับข้าวกินกับข้าวกินกับซอสมะเขือเทศค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะทอดไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องให้มันเหลืองทั้งสองด้านอย่างอื่นก็บ่มีหยังเนาะค่ะพี่น้องนี่แหละค่ะเป็นเมนูง่ายๆบ้านๆสไตล์หนูเนาะค่ะพี่น้องเอาละจ้ะเดี๋ยวหนูจะทอดไปจนสุกแล้วเรียบร้อยนะคะมาเบิ่งกันตอนมันแล้วเนาะค่ะ แล้วละจ้าพี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะเป็นอาหารไทยเนาะค่ะพี่น้องเฮ็ดให้เบิ่งสองอย่างข้างหน้านี้เนาะค่ะพี่น้องอันนี้ก็คือหมูปั้นก้อนทอดค่ะสไตล์หนูนะคะพี่น้องใส่กระเทียมพริกไทยรากผักชีโคโคโคค่ะพี่น้องแล้วก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยแป้งมันนิดๆไข่หน่อยๆค่ะผงปรุงรส ข้าวปรุงเอาเองเลยค่ะพี่น้องมักอีหยังใส่ลงไปแสบพอให้มันแสบมันนัวค่ะพี่น้องนี่ค่ะแล้วก็จิ้มกับซอสมะเขือเทศค่ะแล้วก็ซอสพริกค่ะพี่น้อง เมนูนี้แซ่บค่ะพี่น้องนิดหน่อยก็กินได้กินดีค่ะแล้วก็อีกเมนูนึงก็คือผัดดอกกระหล่ำนะคะพี่น้องผัดดอกกระหล่ำนี่หนูบ่ค่อยได้ผัดจ้าเทื่อเพราะว่ามันแข็งเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าละแม่แล้วก็สิกินบ่ได้แต่ว่ามื้อนี้หนูเอามาต้มก่อนต้มให้เปื่อยเลยค่ะพี่น้องให้เอามาผัดกับกุ้งกับน้ำมันหอยค่ะแซ่บพอให้มีผักน้ำเนาะค่ะพี่น้อง และอันนี้ต้มยำค่ะต้มยำทะเลร่วมค่ะพี่น้องร่วมสองอย่างเลยค่ะมีปลากระพงกับกุ้งแค่นั้นละค่ะแล้วก็เหมือนเดิมค่ะเพิ่นสบ่กินเผ็ดค่ะก็สบ่ได้ใส่เผ็ดเนาะค่ะพี่น้องก็จะใส่เปรี้ยวหวานเค็มนิดๆใส่มะเขือเทศลงไปเพื่อให้มันมีความนัวขึ้นมาอีกค่ะพี่น้อง แล้วก็ข้าวสวยห่อนๆคือเก่าค่ะนี่แหละค่ะเมนูมื้อนี้เป็นอาหารไทยง่ายๆแบบบ้านทำเฮ็ดสไตล์หนูเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจที่มีให้กันเสมอค่ะพี่น้องมาจ้าทีนี้มากินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะ